วันนี้ครับผมมากับเคส Thermaltake Core P สาม TG Pro นะครับไอ้เคสตระกูล Core P เนี่ยคือเคสสร้างชื่อของแบรนด์ Thermaltake ในยุคหลังๆนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากในหมู่สตรีมเมอร์แล้วก็คนที่ต้องการจะโชว์สปอนเซอร์ฮาร์ดแวร์ทั้งหลายนะครับ เพราะอะไรนะฮะอย่างแรกมันเป็นเคส Open Air นะครับ ซึ่งคุณจะไม่ใส่ฝาหน้ากระจก Tempered Glass ตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณจะเอามาตั้งบนโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไปแขวนกำแพงเป็น VESA mount เพื่อแบบเอาคอมแปะอยู่บนกำแพงเลยอ่ะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และฮาร์ดแวร์ของคุณเนี่ยก็จะโชว์กับ ให้แบบเห็นแบบเต็มรูปแบบเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่า แบบนี้ฮะถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านคอมนะครับ เดินเข้าไปแบบว่าจัดสเปคคอมนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลือกเคส เอาตระกูล Thermaltake Core P นะครับ พนักงานคนที่ประกอบไปคุณรู้สึกแบบ สะดุ้งนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนผมเห็นเคสตัวนี้เข้ามาที่ผมผมก็ นิดนึงเหมือนกันนะ เพราะอะไรนะ เวลามันมามันไม่ได้มาอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างที่คุณเห็นนี่มันแยกส่วนมาหมดเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าปกติเวลาคุณประกอบคอมเนี่ย คุณต้องเสียเวลาประกอบเมนบอร์ดการ์ดจอ ซี พี ยู อะไรต่างๆ heatsink ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คุณจะต้องเสียเวลาประกอบเคสขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าเนี่ยทุกอย่างนี้คุณต้องมาใส่เองนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งต้องใส่เองเพราะว่าจุดเด่นๆของเคสตัวนี้คือมันสามารถ customize ได้ดังใจคุณนะครับ คุณจะเอาไอ้นี่มาใส่ตรงนี้ก็ได้ จะใส่ power supply แนวนอนก็ได้ ใส่ power supply แนวตั้งก็ได้ การ์ดจอแนวตั้ง การ์ดจอแนวนอนก็สามารถรองรับหมดนะครับ แล้วก็จะใส่ที่ค้ำการ์ดจอหรือว่าไม่ค้ำก็ได้ จะใส่ไอ้เนี่ยไว้ด้านหน้ายึดหม้อน้ำตรงนี้ หรือว่าด้านบนก็ได้นะครับ เสานี้จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ที่ผมพูดมาเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว แล้วคุณต้องคิดดูนะว่าคุณต้องประกอบทั้งหมดนะอ่ะแต่ว่าถ้าคุณประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเคสที่มีเอกลักษณ์เด่นที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ประมาณว่าถ้าคุณเห็นอย่างเงี้ยดูรู้เลยนะครับ Core P แน่นอนจะ Core P สาม Core P ห้า หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าตระกูล Open Air เนี่ยมีแต่ Core P Thermaltake เท่านั้นที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงแล้วกัน เพราะว่ามันมันเปลี่ยนแปลงได้หมดทุกอย่างครับ เอาเป็นว่าผมรีวิวตามที่ผมประกอบแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็น bracket สำหรับติดตั้งพัดลมหรือว่าหม้อน้ำนะครับ ซึ่งขนาดที่เขารองรับก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัว หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวก็ได้นะครับ เป็น full size ทั้งหมดนะครับ เอาไว้ตรงนี้หรือไว้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันจะแขวนอยู่กับไอ้ขาที่เป็น stainless ตรงนี้ แล้วก็ยึดน็อตด้านหลังเท่านั้น แต่การรับน้ำหนักเนี่ยจะรับน้ำหนักกับไอตัว stainless ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ air cooling ไม่ได้ใช้หม้อน้ำมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องติดพัดลมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเคส Open Air อยู่แล้วนะครับ สาเหตุต้องติดตั้งเลยก็คือหม้อน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ไม่ใช้ก็ได้เคสจะโล่งขึ้นกว่านี้นะครับ Temper Glass ด้านตรงนี้ฮะก็จะเห็นว่ามันเป็นรมดำมานิดนึงนะครับ โดยที่ความหนาอยู่ที่ประมาณ สี่มิลลิเมตรนะครับ เวลาใส่ก็อย่าลืมใส่พวกขารองยางไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็มิฉะนั้นก็อาจจะมีแบบ เสียงแตกๆน่ากลัวน่ากลัวได้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าสี่มิลลิเมตรมันค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอกลับมาดูตรงบริเวณนี้ก่อนนิดนึงนะฮะอู้เคสค่อนข้างหนักนะครับฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามันมี ไอ โอ อยู่นะครับซึ่งไอตระกูล Core P เนี่ย ไอ โอ มันจะอยู่บริเวณ ตรงนี้อยู่แล้วนะครับถ้าคุณไม่ใส่เนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันล้นๆออกไปนะครับโดยที่มันจะมีปุ่ม power นะครับอยู่ด้านบนเป็นดีไซน์เดิมตั้งแต่ Core พี ห้า ตัวที่ผมเคยใช้เมื่อหลายๆปีที่แล้วครับมีไฟสถานะนะฮะมี ยู เอส บี เป็น Super Speed สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับเป็นช่องหูฟังไมโครโฟนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Reset ครับ Tempered Glass ด้านข้างที่ผมบอกไปประมาณสี่มิลลิเมตรเนี่ยฮะเวลาติดตั้งนะมันก็จะยึดอยู่กับน็อตตรงนี้สี่ตัวนะครับซึ่งเวลาคุณถอดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวมันจะร่วงนะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขามีฝา support อยู่นะครับถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะเพราะว่าถ้าไม่มีฝาเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่าจะ balance ให้รูแต่ละช่องมันตรงกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะครับตรงนี้เขาก็คิดมาแล้วเวลาคุณจะใช้เนี่ยคุณก็วางลงไปบนขาเท่านั้นนะครับแล้วก็เล็งให้ตรงแค่นี้ก็สามารถเสียบเข้าได้ทุกช่องแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ Tempered Glass ตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะฮะสี่มิลลิเมตรนะครับแบรนด์นี้เขาก็ไม่ได้เน้นเรื่องลดต้นทุนนะครับแต่ว่าเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่านะครับภายในนี่มาดูกันเลยนะฮะมันรองรับอะไรบ้างนะครับอย่างแรกขนาดของเคส Open Air เนี่ยฮะมันก็สามารถยืดหยุ่นได้เยอะนะครับโดยที่ตัวนี้รองรับเมนบอร์ดได้ถึงขนาด Extended เอ ที เอ็กซ์ นะครับก็คือ อี เอ ที เอ็กซ์ แต่ว่าเป็น อี เอ ที เอ็กซ์ ที่ สิบสองคูณ สิบจุดห้า นิ้วนะครับถ้าใหญ่เกินกว่านี้ก็ใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับต่อมาฮะก็จะเห็นว่าตรงนี้มีที่ค้ำการ์ดจออยู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายึดน็อตสองตัวมันก็จะสามารถ balance ได้ตรงนี้ผมลองยึดตัวเดียวเพื่อให้มันแบบรู้ว่าติดตั้งตรงไหนนะแต่ว่าคุณจะไม่ใช้ก็ได้นะครับไม่มีใครว่าเพราะว่าอันเนี้ยผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันสามารถปรับการ์ดจอแนวตั้งก็ได้หรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับอันนี้คือการ์ดจอแบบปกตินะก็อาจจะต้องใช้ที่ค้ำการ์ดจอแต่ถ้าคุณแบบวางเป็นแนวโชว์ด้านข้างอ่ะก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าคุณจะใช้แบบนั้นเนี่ยเขาก็มีตัว bracket ให้มาในกล่องแล้วเพียงแค่คุณเนี่ยต้องไปหาซื้อ riser card เข้ามาใช้เองเท่านั้นนะครับ riser cable สิไม่ใช่ riser card อ่ะจะว่างั้นก็ว่ากันไปนะครับส่วน expansion ด้านหลังนะครับมันก็มีอยู่ที่แปดช่องนะครับซึ่งมันจะมากกว่าเคส Mid Tower ทั่วไปอยู่นิดนึงนะครับปกติมีเจ็ดใช่ไหมอันนี้มันมีแปดนะครับก็เป็นเคส Open Air ที่ขนาดโดยรวมแล้วค่อนข้างจะใหญ่กว่าฮะซึ่งขนาดของตัวเคสเองแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า ในด้านสูงนะครับด้านกว้างนะครับที่ สองร้อยสิบแปด แล้วก็ด้านลึกที่ ห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับอันนี้ไม่เสมอไปเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้าคุณใส่ขาไม่ใส่ขาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่งนะครับแต่ว่าขนาดที่ผมว่าไปเนี่ยคือขนาดที่คุณใส่ขาเข้าไปแล้วนะครับถ้าคุณยึดกำแพงคุณก็ไม่ต้องใส่ขาอันนี้เข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะด้านหลังนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรให้โชว์นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีพื้นที่สำหรับการติดตั้งพัดลมอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันเป็นเคสแบบ Open Air นะจริงๆคุณจะหาตั้งพัดลมมาติดก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่า Airflow มันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับสำหรับเคสแบบนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมันอาจจะติดตั้งได้แปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้คุณสามารถ มาอย่างนี้ก็ได้แล้วตรงนี้ power supply เนี่ยจะเป็นแนวนอนปกติหรือว่าเป็นแนวตั้งก็ได้ขาที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับวัสดุของตัวเคสครับ โอ้โห นี่เจ็บมือ นี่คือหนามากนะครับ เป็นเคสที่แบบหนามากจริง เพราะอะไร เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันรับน้ำหนักของตัว body ทั้งหมดในขณะที่เขาแขวนอยู่ที่กำแพงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันต่อไปว่าด้านหลังมีอะไรบ้างฮะ หมุนมาครับ โอ้ย นี่หนักมากนะเนี่ยฮะ นี่คุณจะเห็นว่ามันมีช่องพวกนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นช่องวีซ่าด้วยนะครับ แล้วแต่ขนาดเลยว่าคุณจะใช้ขนาดไหนนะครับ ไปลองดูว่าตัว mounting กับกำแพงของคุณเนี่ยมันมีขนาดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ขนาดที่มันเหมาะสมคุณที่สุดนะครับ ตรงบริเวณนี้มันมีรูน็อตไว้แขวนกับเข้ากับกำแพงนะครับ ซึ่งคุณจะแขวนหรือไม่แขวนก็ได้ ถ้าคุณไม่แขวนก็จะเห็นมันเป็นรูๆโบๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ภายในฮะ เวลาจะถอดนะครับ ก็จะมี เอ่อน็อตตรงนี้หกตัว เป็นน็อต ที่ thumb screw นะ แล้วก็เวลาคุณถอนแล้วเนี่ย มันจะห้อยคาอยู่เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวหล่นหาย อันนี้เป็นข้อดีสำหรับพวกแบรนด์ที่มันราคาสูงแบบนี้นะครับ ก็ใส่ใจละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอ้ออีกอย่างลืมพูดไปตรงนี้เป็นตะแกรงนะครับ ก็คือคุณสามารถติดตั้งพัดลมหรือว่าหม้อน้ำตรงนี้ก็ได้ในกรณีที่คุณไม่อยากติดตั้งข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ เวลาถอดนะครับก็ง้างออกมาได้เลย อ่ะดูภายในกันนะครับ ภายในกันก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีพื้นที่ติดตั้งหม้อน้ำเหมือนกับด้านหน้าเลยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้สามนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้สามเช่นเดียวกัน ซึ่งพัดลมเนี่ยไว้ตรงบริเวณฝั่งนู้นนะครับ จะได้ดูสวยงามมากกว่า และก็ไอ้นี่ อันนี้แข็ง มากนะครับ เป็นโลหะที่แข็ง มากๆ เพราะว่าหน้าที่ของเขาต้องรับน้ำหนักของตัวเคสทั้งหมดไว้ตรงบริเวณนี้ในกรณีที่คุณต้องการจะใช้แขวนกำแพง แต่ว่าอีกประโยชน์หนึ่งก็คือมันเอาไว้ซุกสายไฟเนี่ยนะฮะตัวนี้ clearance การจัดสายไฟถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นเคสที่ clearance เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไอ้ open air แบบนี้ฮะ มันจะโชว์สายไฟหลาๆเลย ถ้าคุณจัดไม่ดีมันจะดูรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จึงให้ที่จัดสายไฟมาเยอะเป็นพิเศษ อะไรต่างๆที่มันดูไม่งามไม่โสภาคุณก็ยัดมันไว้ในช่องนี้ให้หมดเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยพื้นที่นี่ประมาณแบบเกือบเกือบสองนิ้วได้เลยมั้งเนี่ยฮะตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วน storage ถ้าคุณจะยึดจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมียางรองมาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเขา label มาแล้วว่าอันเนี้ยเวลาคุณจะใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยคุณใช้น็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับสำหรับ หนึ่ง ตัวนะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งก็สามารถใส่ข้างๆได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ หรือถ้าใส่ เอส เอส ดี เนี่ยก็มีรูน็อตมาเช่นเดียวกัน ลองดู label เอาเลยว่าจะใส่อันไหนตรงฝั่งไหนนะครับ ซึ่งถ้าคุณต้องการจะใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมกว่านั้นอีกนะครับเขาก็จะมี bracket เนี่ยให้มา คุณจะเห็นว่าคุณก็ยึดฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วคุณก็เอา bracket ตรงนี้ไปแขวนตามไอ้รูพวกนี้นะครับในกรณีที่ต้องใช้นะแต่ถ้าคุณไม่ได้จะใส่ฮาร์ดดิสก์อะไรเลย คุณก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้ เพราะมันจะโล่งกว่าครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมนะครับเคสตัวนี้ราคาประมาณ สี่พัน กลางๆนะครับมันก็ใกล้เคียงกับ Core พี ห้า ตัวแรกตอนมันเปิดตัวใหม่ๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาตามยุคสมัยนะครับขนาดส่วนตัวผมคิดผมชอบ Core พี สาม มากกว่านะเพราะว่ามัน ลงตัวกับคนส่วนใหญ่มากกว่า Core พี ห้า ในบางทีมันอาจจะใหญ่เกินไป แต่ว่าตัวใหม่ผมไม่แน่ใจเป็นยังไง แต่ว่าผมเคยใช้ Core พี ห้า อยู่มันจะมีบางส่วนที่โอเค เหลือพื้นที่เยอะไปนิดหนึ่งนะครับตัวนี้มันค่อนข้างจะฟิตกับฮาร์ดแวร์ขนาดมาตรฐานเลยก็ว่าได้นะครับ clearance เป็นยังไงนะครับการ์ดจอเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรถ้าคุณมีถังพักน้ำแต่ถ้ามันไม่มีถังพักน้ำคุณก็ใส่ยาว สี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับส่วน ซี พี ยู cooler เนี่ยได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับในกรณีที่คุณใส่กระจกนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเคสตัวนี้เป็นเคสที่แบบว่ามัน flexible มาก คุณสามารถจะใส่ยังไงก็ได้ไม่ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ เพราะว่าคุณต้องประกอบเองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นเคสที่คุณต้องมีเวลากับมันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าคุณอยากจะใส่อะไรแบบไหนบางทีเออแบบนี้ไม่สวยเราถอดมาปรับอย่างงู้นปรับอย่างนี้ ก็สามารถทำได้อีกเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเคส Product สำหรับกลุ่ม Computer Enthusiast อย่างแท้จริงนะครับ และก็อาจจะเป็นฝันร้ายสำหรับนักประกอบคอมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาฮะมีอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างนะครับ ตัวนี้เคสมันก็เหมือนกับเคสที่มันเป็นเคสปกติทุกอย่าง ไอ้พวกนั้นใส่อะไรได้ อันนี้มันก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่คุณได้ข้อดีตรงที่ว่าไม่ใส่ก็ได้มากกว่านะครับ ในขณะที่เคสทั่วไปเนี่ยคือมันใส่มาแล้ว คุณก็ต้องใส่มันไปไง ถ้าไม่ใช้มันก็โบแต่ตัวนี้ถ้าไม่ใช้คุณถอดได้หมดทุกส่วนเลย ไม่ใช้ตรงไหนถอดตรงนั้นได้หมดนะครับ แม้กระทั่งถ้าคุณไม่มีการ์ดจอนะ คุณใส่เมนบอร์ดอย่างเดียว ไม่มีการ์ดจอแยกเนี่ย คุณไม่ต้องใส่ bracket การ์ดจอเพื่อให้มันโล่งขึ้น ก็สามารถทำได้นะครับ เคสทั่วไปทำไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้คุณเลือกได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นแหละ